แล้วโดนแล้วทำมึงเลือดกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
อยู่คามือปะคามือใช่ไหม
ใช่เดินค
เธอเขาเก่งไหม
รอแป๊บนะครับพอดีผมตอนนี้มีผมคนเดียวอ่ะ
ได้ครับ
ได้ครับได้ได้ได้
เขาเก่งไหมเขาเก่งไหมครับ
ผมแม่งหิวจัดอะ
อะไรกันครับเนี่ยเออ
เขาเก่งไหม
ล็อกปุ๊บ
อะไรครับเนี่ย
ขับไป
สภาตีในสภานี่มันโดนเท่าไหร่อ่ะ
อยู่บ้านปะ
คือแบบ
จะตี
ไม่ได้ตีเออไม่ได้ตีเขานะฮะตีกันเองอะครับ
ตีกันเองครับ
มึงก็เดินมาเดินเดินมาดิ
ไกลไกลกดเนาะ
ไอ้เชี่ยยินโลจัด
รีบไหมครับรีบไหมครับ
ไม่รีบครับไม่รีบรอก็ได้ครับ
ได้ครับรอคุยกันดีกว่า
ผมรอ เหมือนกัน
ได้
รอรอ
คนนอกมึงดูเนี่ย
ได้
คนเนี่ย
เธอ
โชว์ให้เลยไปแล้วบอส
เธออุ้มเขาหน่อยนะเธออุ้มเขาหน่อยดิ
ดูสิบทิศดิวิ่งมาจากเมืองบนอ่ะ
อันนี้
นี่เขาเป็นนักวิ่งไม่ใช่เหรอพี่
เฮ้ยพี่ตุ๋งพี่ตุ๋งขอแบบว่าไปเปลี่ยนชุดเหมือนพี่พี่ปื๊ดได้ไหมพี่ปื๊ดได้ไหม
จำได้เหรอวะ
จำได้จำได้พี่ตุ๋งพี่ตุ๋งเปลี่ยนผมได้ปะเปลี่ยนทรงผมแบบนี้ได้ปะ
กำลังจะแกล้งลุงเลย
ทรงนี้แบบทรงไปแบบเดินแถวพัทยา
อุ้ยพี่ตุ๋งพี่ตุ๋งมีคนมาจีบ
ไม่ได้นะอันนี้อันนี้ไม่ได้นะอันนี้แฟนแฟนผมครับ
หัวไม่ไอ้เหี้ย
ลองหน่อยลองหน่อยพี่ปื๊ดพี่ปื๊ดลองหน่อยลองหน่อยลองจีบลองจีบลองจีบพี่ตุ๋งหน่อยลุงโฟกหน่อยลองจีบลุงโฟกหน่อย
พี่โฟค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
ให้พี่ตุ๋งพี่ตุ๋งเดี๋ยวให้เขาลองลองเดี๋ยวดิอ่ะเขาจะทำคะแนนได้แค่ไหนอ่ะ
พี่โฟค่ะ
สอนอ
ไปอย่าอ่อนดิไปอย่าอ่อนดิ
ไม่ตอบหนูหน่อยเหรอคะ
วันในเสียงไม่พอลงตีสภาอีกใช่ไหมเนี่ย
เธอจำท่าที่เราทำกันมา
มาเลยค่ะหนูยอมพี่โฟกทุกอย่างจะตบจะตีหนูยอมหมดเลยค่ะ
โอ้
ของใครอยู่ใกล้ๆพี่โฟกอะค่ะ
ชอบชอบ
ท่าที่เขามาใจเธอไว้จำได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ปั๊บไอ้เหี้ยมันมาโผล่ตรง
ลุงโฟกนิ่งๆนี้ชอบไหมน่ะชอบเขินนั่นน่ะ
เข้าไปดู
เขินเขินหลังจอน่ะ
แต่แต่เธอแต่เธอเราจะไปเปลี่ยนใจเขา
ยิ้มเป้ยไม่ได้ลุงยิ้มเป้ยไม่ได้
เขา
ถ้าตีสมาชิกสภาครับแก๊งตัวเองนี่โดนผมยกหวดให้ตีสมองกลับให้หมดเลย
สภาไงสภาปะหรือว่าหรือว่าหรือว่าไม่
พี่ตุ๋งเอารถผมไปเปลี่ยนก็ได้นะเอารถอ่ะผมไปเปลี่ยนก็ได้
โดนเท่าไหร่ลูกอะคามือ
มานะมานะมานะเรามาให้หมดเลยนะ
หมดเลยว่ะเลี้ยวเอ้ย
ผมติดคุกอยู่ครับบอส
โอเคโอเคน้องไม่เป็นไร
พี่มีปืนแล้วเหรอ ไม่มีพี่จะไม่มีได้ไงอ่ะ เอาพี่ไม่ลงรถอ่ะ
โค้งพัทยาบ้านสี่บ้านสี่อ่ะมีคนส่งมา
อะไรพี่อยู่ไหน
กูบอกมันไปช่วยกู
โอ้โหคนให้กูช่วยเยอะเหลือเกินวันเนี้ยบอก
ตรงมะละกอกูเออคามืออีกแหละไอ้เหี้ย
วันนี้มีสักเคสไหมครับเนี่ยนี่
อยากไปช่วยอยู่
เกียร์อ๋อเยอะครับบอสส่วนใหญ่ก็สามสิบสี่สิบนาทีแล้วก็ให้เล่นไป
อ๋อ
ตระกูลลีดเรา
แต่สรุปก็ไม่ได้อุ้มถูกไหมครับไม่ได้ทำเอ๋ยใช่ไหม
โอ้ก็ก็ให้ให้เอารถอันนี้ไปครับบอสรถไอ้
แต่เห็นไอ้เลี้ยวมันบอกว่ามีคนฆ่าปลาแล้วอุ้มปลาไปทิ้งไกลๆถูกปะใช่ปะไอ้เลี้ยวมันบอกว่ามีคนฆ่าปลาแล้วก็อุ้มปลาไปทิ้งไกลๆแล้วปลาก็อดเล่นเลย
ป้าป้าป่าปืนเข้าไปครับปึ๊บปืนไปปึ๊บเอาไม้ไปหนึ่งแล้วก็เขาก็ลุมตีปั๊บไม้บวก
มันมันคือ
เห็นเป็นเห็นเห็นเป็นป้าเขาก็รีบอุ้ม
ใช่ใช่
แต่สรุปก็คือสกอร์ศูนย์ใช่ไหม
นะของผู้ชาย
ไม่ได้อุ้มเลย
ไม่ที่สภา
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไหนอ่าใช่ใช่
ผมก็ศูนย์ว่ะ
เอ้าไหนลุงโฟบอกว่าอันลุงโฟขับรถอันดับสูสีกับมองอ่ะ
อะไรอ่ะอุ้ย
โอ้โหอยากให้ไปดูไฮไลท์ตรงที่เขาโคเคนครับ
เชีย
จริงๆเรื่องดึงเวลาผมเกือบสี่สิบนาทีนะ
อ๋อเน้นปิดทองหลังพระปิดทองหลังพระ
ใช่ครับก็มีเคสแคสไปด้วยครับ
อ๋อเข้าใจครับเข้าใจ
ต้องเยอะถ้าถามฝั่งนู้นรู้เยอะครับเขาจะรู้อยู่
อืม
ถ้าขึ้นรถผมปุ๊บคืองานแน่นอนคือหาเน็ต Netflix รอเลยดูซีรีส์รอถ้าขึ้นรถผม
กินป๊อปคอร์นเลยปะกินป๊อปคอร์นเลยปะ
แค่ถุงมึงมึงก็ไปใหญ่แล้วถุงเนาะแค่ถุง
พี่
โอ้ฮัลโหลฮัลโหล
วันวันมึงเป็นมึงเป็นทุกตัวไม่ใช่ตัวเองอ่ะไอ้เหี้ย
หัวเขียวอีก
เธอเธอเธอชอบไหมคะ
พี่เหมือนเดอะฮักใส่วิกอะพี่
อันนี้เธอแบบดึงผมเขาได้
เชียกเชียก
แล้วสภาเห็นสภาทำกันหลายคนด้วยกูไม่กล้าตีเลยครับดูสภา
เชียกไอ้เหี้ยเชียก
คนนู้นก็ท
ไม่แล้วที่แล้วที่กลางวันในถุงมึงถามเรื่องครับช่อดอกไม้นี่มึงจะมาให้ลุงโฟกเหรอ
เดียวกับลุงโฟกด้วยสิ
เอ๊ะคือโฟกชอบสีชมพูอ่ะ
ถือว่า warm ได้ดีถือว่า warm ได้
ไอ้พวกเรามาหมดหรือยังเนี่ย
มาหมดยังมาหมดยังมาหมดยัง
หนึ่งนาทีเองบอกมันนั้นน่ะ
โอเค
ยี่สิบวิ
ใช่ไหม
ที่สลีปอะที่สลีปชน
ไม่ไอ้นั้นอ่ะ
มาละ
งั้นเดี๋ยวคุยคุยอะไรแล้วกันคุยกับเขาเลยก็ได้
ใกล้เลย
ำเหี้ยเขาเป็นการเป็นงาน
ครับ
เรียบร้อยไหมครับผม
เรียบร้อยครับ
โอเคครับผม อ่าสำหรับรอบนี้นะครับเป็นทาง เค เอส นะครับ เป็นฝ่ายชนะนะครับ อ่า ได้ตัวเก้าต่อศูนย์เอิญนะครับผม อันนี้ไม่มีเงินเดิมพันอะไรนะครับ
ไม่มี
แล้วก็อ่ะสองฝั่งมีอะไรจะพูดกันเชิญเลยครับ
ของผมก็มีแต่คำขอบคุณครับที่ฮาร์บัตสละเวลามาเล่นกับผมสนุกมากครับ เต็มเต็มที่มากครับขอบขอบคุณมากจริงครับ
ครับกล่ำ
พวกเราสาม
เล่นเล่นกันอีกเดี๋ยวเล่นกันอีก
สี่ ขอบคุณครับ
ได้ครับ
ขอบคุณเคสมากครับ สนุกมากครับ
โอเคครับ
เฮ้ยแล้วก็
ไม่ได้เล่น
อยากอยากพูดกับฮาร์บัตคือคือผมคือฮาร์บัตก็แก๊งใหม่แล้ว
ครับผม
ผมก็อยากลบอคติกับฮาร์บัตครับ แบบว่าไม่อยากมีเหมือนเดิมอ่ะเหมือนกับทองสุกแต่ก่อนนะครับ
เฮ้ย
เหมือนแก๊งใหม่เหมือนเดิมใช่ใช่ครับ ไม่อยากแบบอันนี้ละอยากเวลาเราเล่นเราก็คุยกันปกติแบบเนี้ยดีกว่า ใช่ครับ ประมาณนั้น
แม่งเป็นเรื่องน่ายินดีสุดอ่ะ
นี่เลย โอเค
พี่อยากให้เองมองมันเป็นฮาร์บัตจริงๆนะเว้ย
ใช่ครับใช่ใช่นั่นแหละ พวกพี่ก็เปลี่ยนแก๊งละก็นั่นแหละผมก็มองเป็นฮาร์บัตเหมือนเดิมผมว่าจะไม่มีอคติต่อกันนะครับ ผมก็ไม่มีละเคเอสก็ไม่มีละ
โอเค ได้ต่อไปเรา ฮาร์บัต เค เอส
ได้ครับ
คิวมากน้อง
ได้ครับได้ครับได้ครับ ไว้มาเล่นด้วยกันใหม่ครับ
ได้ได้พี่พร้อมพี่ไปหาแน่นอนเฮ้ยไม่ไม่ได้ขู่ไม่ได้ขู่นะนี่นี่แบบพูด
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เอาว่าขู่อีก
ดีนะครับอย่าดีนะครับเหงา
ฮะ
อ่าโอเคครับ
ไว้มาทักทายกันครับไว้มาทักทายกัน
เดี๋ยว
ได้
สภาจะประกาศ cooldown ให้ทั้งหมดทั้งคู่นะครับ ทั้งหมด ห้า วันนะครับผม
ได้ครับ
เสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งอ่าค่าความเสียหายให้กับสภาประจำแก๊งนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ก็ใส่ใส่ชุดเป็นชุดสูทของตัวเองนะครับ ในระยะเวลา cooldown นี้นะครับผม
โอเค
ขอบคุณทั้งสองแก๊งมากครับสนุกมากครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเรา
ชิคใหม่เหรอ
เฮ้ยเรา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 เห็นสมาชิกใหม่เราปะสมาชิกใหม่เราเนี่ยเราตัวละครลับเนี่ย
อ่ะตัวละครลับกล่าวหน่อยครับกล่าวหน่อยตัวละครลับ
อ๋อสีเนียนเชีย
เนียนๆเลย
มาเลยครับ
อะไรอ่ะ
เปิดตัวครับ เปิดตัวได้แล้วพี่
เปลี่ยนโอ้โห
นี่เปลี่ยนเปลี่ยนสีนี่ไงนี่ไง
เย็น
พี่ถุงพี่ถุงคุยอะไรกับสมาชิกใหม่หน่อยพี่ถุง
อ่าสวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเดี๋ยววันนี้เราฝากเนื้อฝากตัวฝากใจกายมาด้วยนะคะ
อันนี้อันนี้ประกวดอะไรหรือเปล่าฝากเนื้อฝากตัวฝากใจประกวดนางงามหรือเปล่าเนี่ย
ก่อนแล้ว
ฝาก
ลืมโบส
พี่พี่ถุงพี่ present ตัวเองหน่อยว่าเป็นแฟนใครอะไรยังไงให้ให้เขารับรู้หน่อย
หนูหนูเป็นแฟนลุงโฟกค่ะ รักกันมาก
โฟกเหรอ
ใช่รักกันมากค่ะ
ลุงโฟกอยู่ไหนลุงโฟกอ่ะ
เขาเขินไปแล้ว
เอ้ยเราเราต้องเกาะบารมีกันหน่อยพรุ่งนี้
โดนนัว
พรุ่งนี้เราพรุ่งนี้เราตีเราตีบวกไม่ใช่พรุ่งพรุ่งนี้เราเราตีบวกเราต้องเกาะเกาะเขาหน่อยแบบเอาเราเอาบารมีนะเอาเอาแต้มบุญ
ดูดูบารมีดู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 
เออเออ
เออจิ้มจิ้มหน่อย
กูลงรถปุ๊บกูตายแล้ว
ตัวแห้งหมดแล้วครับ ตัวแห้งหมดแล้ว
เฮ้ยเพื่อลงไปฟาดเขา
ดูบารมี
ดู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 
แต่ละคน
ครูกายแก้วเนี่ยครูกายแก้ว
พี่ถุงพี่ถุงมา present ใหม่หน่อยพี่ถุงพี่ถุงลุงโฟกมาแล้วลุงโฟกมาแล้วมา present ใหม่หน่อย
ขอชี้นิ้วทานอน
พี่ถุงพี่ถุงมาอันนี้หน่อยนี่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 เขามาพรี